ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องแปมแปม family นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม โกเอิ่มอะไรนะ นั่นแหละทุกคนมาเล่นกันค่ะ หนีจากตำรวจน้องขอตั้งชื่อให้ บอกเลยว่าเราเป็นเซียน เซียนจริงๆบอกเลยว่า พูดชมบ่อยมาก เนี่ยบอกแล้วเรามาเซียน เรามาเซียน ว้าวเย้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  เอาสเก็ตบอร์ดนี่ ไปเลย เย้ ว้าว นี่อันนี้สำคัญเลย เป็นดาวนะคะ วู้ ยี่สนุกจัง พาจื้อพาจื้อ นี่ทุกคนบอกแล้วลามาเซียน ว้ายเกือบค่ะทุกคน เกือบหลับแต่กลับมาได้คือ จริงเนาะ อันนี้เราก็ปล่อยยาวก็ได้นะเพราะว่าเราไม่ต้องขยับอะไรมากก็ได้นะทุกคน ว้าย ทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลย เอาต่อ ว้าวได้เยอะมากทุกคนดูสิ เราจะทำจนกว่าเราจะได้เหรียญหนึ่งพันเหรียญ แค่นี้ก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนกลับมาแล้ว มาทุกคนกลับมาแล้ว เมื่อกี้มีคนมานะคะ ก็เลยแบบคุยด้วยนิดนึง เห็นไหมเดินเข้ามาอีกแล้ว ตายเวอร์ชันสอง เว้ย ยังรอดอยู่นะคะ จะว่าไม่รอดก็ไม่ได้ เพราะว่าไอเรามันเซียนนะน้อง น้องเข้าใจด้วย อู้ก็กระโดดสูงด้วยอ่ะ ลืมตัว อันนี้อ้า เกือบหลับแต่รอดมาได้ ไปต่อ ไป บ๊ายบายค่ะทุกคน รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย